คุณครูให้นักเรียนทำการบ้าน
จริงๆแล้วชื่อไซนับ เข้ามาในหัวสมองเราตอนที่ให้เราสอบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนั้นน่ะ ก็เลยติดตามตั้งแต่ตอนทำแบบทดสอบนั่นแหละค่ะมา แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้อบรม ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่า ลงได้ทั้งหมดก็คงจะลงทั้งหมดนะโอ้ก็ได้ความรู้เยอะเลยประทับใจมาก
เพราะว่าน้องอนุบาลเราจะเน้นฟังพูดอ่าน น้องมีความพร้อมเรื่องของพยัญชนะ น้องมีความแม่นความจำในส่วนของสระคุ้นชินกับการสะกดคำแล้วก็น้องอ่านคำในแม่กอกาได้ แค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับน้องอนุบาล เราต้องฝึกให้เขาเนี่ยควบคุมรูปปากที่ออกเสียงสระให้ถูกก่อนได้นะคะ อาจารย์สนับไปทาลิปสีแดงมาเพิ่มนะเนี่ยเพราะจะให้คุณครูเห็นปากนะคะว่า สระแต่ละตัวเนี่ยมันออกเสียงเนี่ยมันต้องใช้ริมฝีปากควบคุมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ออกรูปปากให้ชัดเนี่ยเสียงสระจะควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะออกเสียงภาษาไทยไม่ชัดนั่นเอง ส่วนเขียนเราฝึกลีลามือให้แม่นทำให้น้องแม่นเรื่องของเส้นโค้งเส้นปลาขยำปั้นตัดแปะฉีก เอาให้น้องกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงก่อนนะคะ ค่อยมาขีดเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ถ้าเราเข้าใจความเป็นธรรมชาติของเด็กประถม อันดับแรกเลยครูจะไม่ยัดเยียดหลักการให้กับเด็กมากจนเกินไป แต่คุณครูจะค่อยๆฝึกทฤษฎีให้น้อยๆ แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้เยอะๆนะคะ เพราะบางเรื่องเนี่ยเด็กเขาไม่เห็นถึงความสำคัญว่าเขาจะต้องทำเรื่องนั้นไปทำไม แล้วเวลาเขียนเรียงความก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะมีแพลตฟอร์มว่าจะต้องมีย่อหน้า มีเนื้อเรื่อง แล้วก็มีบทสรุปใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเรียงความคือการเขียนเล่า เรียงร้อยถ้อยคำคำพูดของตัวเองนั้นมาเป็นบทเขียน ดังนั้นก่อนที่จะเล่ามันต้องพูดกันก่อน ถ้าเขาพูดได้ค่อยมาชวนเขาเขียนนะคะ ถ้าวันนี้เด็กสามารถตอบคำถามพูดคุย แสดงความคิดเห็นเล่าประสบการณ์ ชวนเล่าด้วยภาพแล้วก็เขาเล่าได้ แล้วจบด้วยการเขียนสั้นๆได้เนี่ย แสดงว่าเขารู้ความค่ะ การเรียนภาษาไทยข้อที่1รู้หลักการ รู้ไว้เพื่อเอาไปใช้ ไม่ใช่รู้เพื่อรู้ ใช้แล้วก็ใช้ซ้ำๆจนเกิดเป็นทักษะ อ๋อ นี่เรารู้ว่าหลักการพูดเป็นอย่างนี้ เราพูดได้แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะพูดให้เก่ง เราต้องไปฝึกทักษะการพูด เราจะเก่งเรื่องการเขียน เราต้องไปฝึกทักษะการเขียนเพิ่ม เราต้องฝึกให้เขาคิดค่ะ ถ้าเราอยากจะให้เด็กเนี่ยก้าวเข้าสู่การใช้ภาษาอย่างตรงปกเลยคือทำงานเป็นใช้เป็นเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มคิด เขามีกระบวนการ เขามี process เนี่ย เขาจะสามารถขีดเขียนได้อะไรนะคะ ในการคิดใหม่คือถามว่าจะคิดใหม่ได้ก็ต่อเมื่อเด็กมีอะไรคะ ความรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะให้เด็กเนี่ยสร้างสรรค์ชิ้นงานของเขาในวิธีการของเขาเนี่ย เขาจะต้องเป็นผู้เสพความรู้ค่ะ ถ้าคุณครูฝึกตั้งแต่ฝึกให้หัดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ให้หัดคล้อยตาม ฝึกให้หัดโต้แย้งนะคะ แล้วฝึกให้เขาคิดใหม่ จะใช้ภาษาได้คล่องมากขึ้น แล้วมันก็อยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา ที่สำคัญที่สุดค่ะ การคิดนอกกรอบ ถ้าเด็กของเราคิดนอกกรอบได้ ถ้าเมื่อไหร่เขาพูดได้ เขาเล่าได้ เขาลำดับเหตุการณ์ได้ การเขียนจะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
ได้แง่คิดดีๆจากคุณครูเยอะนะครับ มันน่าจะใช้ได้กับทุกวิชา แต่ก่อนเราจะสอนหนังสือเราจะต้องจบ แต่เราลืมดูไปว่าประเด็นไหนที่มันจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กแต่ละคน ต้องขอขอบคุณในความกรุณาของคุณครูที่แนะนำขอบคุณทีมงานไทยพาณิชย์หาโอกาสดีๆอย่างนี้มาให้
เริ่มจากติดลบ สอนแบบเปิดหนังสืออ่าน สอนแบบไม่มั่นใจนะคะครูแหววมีโอกาสอบรมกับท่านอาจารย์ไซนับแบบคนน้อยๆค่ะ เรา SCB ให้โอกาสตั้งแต่ต้น แล้วทีนี้พอย้ายกลับมาที่บ้านเกิดก็ยังได้มีโอกาสมาอบรมกับท่านอาจารย์ คือท่านอาจารย์ไม่ได้ให้เฉพาะความรู้อะค่ะ แต่ให้จิตวิญญาณของความเป็นครูก็ได้ความมั่นใจเต็มที่
ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ ตัวเองนี่ยอมรับเลยว่าไม่ถึงขั้นสังเคราะห์นะคะ มากระจ่างวันนี้ปีหน้าก็จะเกษียณแล้ว เสียดายมากเลยอาจารย์ไซนับน่าจะมานานแล้ว เจอไม้งามเมื่อขวานบินแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
อ่านเยอะก็อ่านออก เขียนเยอะก็เขียนได้ ฟังเยอะๆก็ฟังเป็น พูดมากๆก็พูดได้ค่ะ